สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้ค่ะ ก็เพื่อให้นักเรียนอ่านและเขียนคำที่มีตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กนได้นะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวคุณครูมีเพลงนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
เด็กทั้งหลายจงจำให้ดี เพราะวันนี้มีมาตราแม่กน ที่จะสอนเด็กๆทุกคนนะ จงตั้งใจเรียน เนนลิงหนูผู้หญิงจุฬา เรือนันนาเป็นตัวสะกด ให้จดจำเป็นคำไทยใน มาตราแม่กน เช่นดินสอนอหนูตรงมาตรา คำต่อมาอาจารย์ประวาน พยาบาลทำบุญสัญญาสะกดไม่ตรงมาตรา เด็กทั้งหลายจงจำให้ดี เพราะวันนี้มีมาตราแม่กน ที่จะสอนเด็กๆทุกคนนะ จงตั้งใจเรียน เนนลิงหนูผู้หญิงจุฬา เรือนันนาเป็นตัวสะกด ให้จดจำเป็นคำไทยใน มาตราแม่กน เช่นดินสอนอหนูตรงมาตรา คำต่อมาอาจารย์ประวาน พยาบาลทำบุญสัญญาสะกดไม่ตรงมาตรา ให้จดจำเป็นคำไทยใน มาตราแม่กน ให้จดจำเป็นคำไทยใน มาตราแม่กน
ค่ะ จบไปแล้วนะคะ ก็เป็นเพลงมาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้กันนะ มาตราแม่กนก็คือคำที่มีตัวยอหญิง นอเนน นอหนู รอเรือ ลอลิง และรอจุฬาเป็นตัวสะกดนะ ออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดทุกตัวเลยนะคะ มาดูตัวอย่างคำกันค่ะ นะ คำว่าตะวันนะ ตะวันเนี่ยมีนอหนูเป็นตัวสะกด บุญ ยอหญิงเป็นตัวสะกด คุณ นอเนนเป็นตัวสะกด การ รอเรือเป็นตัวสะกด พยาบาล ลอลิงเป็นตัวสะกด วาน ลอจุฬาเป็นตัวสะกด เด็กๆเห็นไหมคะว่าทุกตัวเวลาที่เราอ่านออกเสียงมันออกเสียงเหมือนมีตัวนอหนูเป็นตัวสะกดทุกคำเลยนะคะ อ่ะทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนมาเล่นทายคำกันนะ โดยคำที่คุณครูจะให้นักเรียนทาย จะต้องเป็นคำที่มีตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กนเท่านั้นนะคะ อ่ะไปเริ่มกันเลยค่ะ อะไรเอ่ย ไม่ใช่นก แต่บินได้สูงเหนือเมฆ อ่ะตอบได้ไหมคะ อะไรเอ่ย คำตอบก็คือ เครื่องบินนั่นเองค่ะ เห็นไหมคำว่าบิน นอหนูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กนนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ฉันคืออะไร ปรุงในอาหาร เพื่อให้รสหวาน มดมันชอบกิน คำตอบก็คือ คำตอบก็คือ น้ำตาลนั่นเองค่ะ น้ำตาล พยางค์ที่สองคือคำว่าตาล มีตัวสะกดคือตัวลอลิง ลอลิงเป็นตัวสะกดก็อ่านออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ อยู่ในมาตราแม่กนเนาะ ข้อนี้ค่ะ ฉันคืออะไร คนใช้คู่กัน กับยาสีฟัน ปากฉันสะอาดดี เออ ใช้อะไรคู่กับยาสีฟันล่ะ อ่า เราก็ ใช้แปรงสีฟันค่ะ แปรงสีฟันนะคะ มีสามพยางค์ โดยพยางค์ท้ายเนี่ยมีตัวสะกดเป็นตัวนอหนูนะคะ ฉันคืออะไร มีไว้หนุนนอน ล้มตัวพักผ่อน นอนหลับฝันดี อ่า ฉันคืออะไรคะเด็กๆ ฉันก็คือหมอนนั่นเองค่ะ หมอนมีนอนหนูเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ อยู่ในมาตราแม่กนนั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร ขี่ได้ใช้ปั่น มีสองล้อนั้น ขี่กันไปมา เออ คืออะไรคะ คือจักรยานนั่นเองค่ะ นี่นะ พยางค์ท้ายลงท้ายด้วยนอหนูเป็นตัวสะกดนะ อ่า มาดูมาตราแม่กนค่ะ คำในมาตราแม่กนนะคะ จะประกอบไปด้วยมาตราแม่กนที่ตรงตามมาตรานะคะ ก็จะมีตัวนอหนูเป็นตัวสะกด อันนี้ถือว่าตรงตามมาตราเนาะ นักเรียนดูคำว่ากล กอโอนอกล เห็นไหม ตัวสะกดคือตัวนอหนู ถ้านักเรียนไปเจอคำที่มีตัวนอหนูเป็นตัวสะกดนั่นแหละ ตรงมาตราและในแม่กนนะ อ่ะ อีกแบบหนึ่งนะคะ อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กนที่ไม่ตรงตามมาตรา ได้แก่ ยอหญิง นอแนน รอเรือ ลอลิง และรอจุฬาค่ะ มาดูตัวอย่างการอ่านคำในมาตราแม่กนนะคะ แบบตรงตามมาตรากันก่อน อ่ะ คำแรกค่ะ คนจน หุนหัน เพื่อนเล่น เช่นกัน ลาน เห็นไหมคะ ทุกคำนะ จะมีตัวสะกดคือตัวนอหนู ถ้านอหนูเป็นตัวสะกดเนี่ย ถือว่าอยู่ในมาตราแม่กนแบบตรงตามมาตรานะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างการอ่านคำในมาตราแม่กนแบบไม่ตรงตามมาตรากันบ้างนะคะ เด็กๆอ่านตามไปเลยเนาะ คำแรกค่ะ คูณ หาร ควาน วาน ผลบุญ สัญญาณ บันดาล เห็นไหมคะนักเรียนทุกคำเนี่ยมันมีตัวสะกดคือตัวนอเนน รอเรือ ยอหญิง รอจุฬาเนี่ยลอลิง ยอหญิง ยอ ยอหญิง นอเนน แล้วก็ลอลิง นะถือว่าเป็นคำที่มีตัวสะกด อยู่ในแม่กนแบบไม่ตรงตามมาตรานะคะ เพราะทุกคำเนี่ยล้วนออกเสียงเหมือนตัวนอหนูเป็นตัวสะกด นักเรียนดูคำนี้ค่ะคำว่าบันดาล บันดาลมีสองพยางค์เนาะ โดยพยางค์แรกเนี่ยบัน บันเนี่ยมีตัวสะกดตรงมาตราเลยคือนอหนู แต่ดานเนี่ยมีลอลิงเป็นตัวสะกดถือว่าไม่ตรงตามมาตรานะคะ ถ้าคุณครูให้นักเรียนหาคำที่มีตัวสะกดแบบตรงตามมาตราเนี่ยนักเรียนจะไม่สามารถใช้คำนี้ได้นะ ถึงแม้จะมีพยางค์แรก คำว่าบันก็ตามนะคะ เพราะถือว่ามันยังมีอีกหนึ่งพยางค์ที่ไม่ตรงกับเงื่อนไขนะคะ ถือว่าคำนี้เป็นคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ ตรงแค่พยางค์เดียวนะคะ ค่ะต่อไป ค่ะต่อไปนักเรียนมาฝึกอ่านคำที่อยู่ในมาตราแม่กนกันนะคะ อ่านตามครูเลยนะคะ คนจน ค้นหา หน้าฝน สนใจ ใฝ่ฝัน ของขวัญ ปันสุข อุ่นร้อน ผ่อนผัน องุ่น วาน การบ้าน สานเสื้อ นักเรียน เทียนไข เขียนอ่าน พยาบาล ทหาร รำคาญ เชี่ยวชาญ โบราณ สัญญาณ อ่า ทีนี้คุณครูมีเกมมาให้เล่นด้วยค่ะ คุณครูถามนักเรียนว่าคำใด ต่างจากพวก อ่า ให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ อ่า หมดเวลาค่ะ คำไหนคะที่ต่างจากพวก ก็คือคำว่าสอยนั่นเอง สอยสอยนะคะ ส่วนคำอื่นๆเนี่ย คือคำว่าสอน สวน และสาร สามคำนี้ค่ะ มีตัวสะกดเป็นตัวนอหนูอยู่ในมาตราแม่กน แต่ว่าคำว่าสอยมีตัวสะกดคือตัว ยอยักษ์นะคะ ไม่ใช่มาตราแม่กนนะ อ่ะมาดูอีกหนึ่งข้อค่ะ คำใดต่างจากพวกอ่าคุณครูให้เวลาคิดค่ะ คำตอบก็คือคำว่า ร้องนั่นเองนะคะเนื่องจากคำว่าร้องเนี่ยมีตัวสะกดที่อยู่ในมาตราอะไรคะเด็กๆมาตราแม่กงนอกนั้นน่ะเขาเป็นคำที่อยู่ในมาตรา แม่กนหมดเลยนะ อ่ะเด็กๆคะ คำนี้เขียนอย่างไรอ่ามีใครตอบได้ จากรูปจากรูปนี้เขียนอย่างไร เออคือโจรเนาะแต่คำว่าโจรเนี่ยเขียนอย่างไรคะ อ่าคิดให้ดี อ่าคำว่าโจรเขียนแบบนี้ค่ะ นะรอเรือเป็นตัวสะกดเนาะออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะ ค่ะต่อไปนะคะคุณครูจะให้นักเรียนทบทวนความรู้โดยการทำแบบฝึกหัดนะคะทำลงในสมุดเนาะคำชี้แจงบอกว่าเขียนคำจากคำอ่าน คุณครูมีคำอ่านมาให้นักเรียนสิบคำนะคะนักเรียนจะต้องเขียนให้เป็นคำศัพท์คำเขียนที่ถูกต้องนะคะ คำแรกคือสัญญาณนะเด็กๆก็เขียนคำที่ถูกต้องเนี่ยเขียนคำศัพท์ไว้ ด้านหลังแบบนี้นะคะ คำที่สองผลบุญ ข้อสามนะคะบันดาลข้อที่สี่ควาน ข้อที่ห้าการคูณ ข้อที่หก การหารข้อที่แปด วาฬวาฬในที่นี้หมายถึงปลาวาฬนะคะนักเรียน ข้อที่แปดเชี่ยวชาญข้อที่เก้ารำคาญข้อที่สิบพยาบาลค่ะอ่ามีทั้งหมดสิบข้อด้วยกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ